ทั้งฟิตและอวบอิ่มขนาดนี้หนูทำไว้รอพี่เลยนะคะ ค่ะ ชื่อโบนะคะ อายุ 40 ค่ะ อาชีพฟรีแลนซ์ค่ะ คือปัญหาของโบนะคะก็คืออดีตอะค่ะ เคยมีสามีมาก่อนแต่ตอนนี้เลิกกันแล้ว เพราะว่าสามีคือพูดไม่ดีกับเราอะค่ะ พูดตัดความมั่นใจทำให้เราเสีย self อะค่ะ คือวิจารณ์น้องสาวเราอะค่ะ แบบหลาย ๆ ครั้งที่มีอะไรกันอะไรเงี้ยไปเล่นหลายรอบจนตัดความมั่นใจของเราอะค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติเราแย่ขนาดนั้นอะเออ you ไปหาแฟนใหม่ไปหาเมียใหม่เถอะ ตอนนี้ก็คือจบเกมแล้วค่ะเลิกเรียบร้อยแล้ววันนี้ค่ะที่จะมาแชร์ประสบการณ์ก็คือ พอเลิกกับอดีตสามีอะค่ะเราก็เตรียมตัวจะมีแฟนใหม่อะเนาะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำตัวเองให้มันแบบดู fresh ดูแบบต้อนรับแฟนใหม่ที่กำลังจะมีในอนาคตอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ ให้แบบน้องสาวเราอะดูดี แล้วก็แฟนใหม่จะไม่วิจารณ์เหมือนแฟนเก่าอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำรีแพร์แล้วก็น้องสาว3มิติที่นี่ค่ะ คือทำไปแล้วคือเด็กมากอวบอิ่มมากค่ะ คือมัน fresh เหมือนสาวแบบอายุ 15 อะไรแบบนี้เลย เลิศมากพี่ขอบอกว่าเลิศเลิศจริงๆ หนูมั่นใจมากว่าแฟนใหม่เปิดมาต้องภูมิใจในน้องสาวของหนูรอบนี้แน่นอนค่ะ ตอนนี้ค่ะน้องสาวหนูเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยอะค่ะ เอาจริงๆนะตอนนี้หนูยังไม่รู้เลยว่าแฟนใหม่หนูเป็นใครแต่คืออันเนี้ยเตรียมพร้อมมากเลยค่ะ เปิดมาต้องแบบว้าวว้าวแล้วก็ว้าวเลยอะค่ะสำหรับสาวคนไหนที่ยังไม่มีแฟนนะคะ หรือคิดจะมีเนี่ยหรือยังโสดอยู่เนี่ยก็คือมาทำได้นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้แฟนเราจะมาหรือเปล่าเราต้องเตรียมพร้อมน้องสาวเราไว้ตลอดเวลาค่ะ จะบอกเลยว่ารอบนี้จะไม่บ้งนะคะบ๊ายบาย